สอนรับมงกุฎสีทองอันใหญ่ใหญ่นะคะน้องๆที่มีอัญมณีสีเขียวรอบๆแบบนี้บอกเลยว่าของชิ้นนี้ทำไม่ยากเลยค่ะเขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้นไปดูกันว่าทำยังไง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะไปดูกัน เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะพี่แป้งอยากให้น้องฟังคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะน้องๆจะได้ไม่งงนะคะไม่ใช่น้องๆเจอพี่แป้งก็มาถามอยู่ทำยังไงทำยังไงแล้วก็บอกว่าผมดูคลิปไม่จบอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้อง AFK อยู่ในแมปนี้ค่ะและทุกคนนะคะน้องๆจะต้องช่วยกันกดคำว่าคลิกด้านล่างนะคะหากเวลามันหมดก่อนที่เราจะเต็มหลอดนะคะน้องๆเราจะไม่ได้โบนัส point นะทั้งหมด 2,000 นั่นหมายความว่าน้องๆนะคะจะต้องยืน AFK และได้ point ทั้งหมด 125,000 นะคะถึงจะแลกมงกุฎอันนี้ได้น้องๆเข้าใจพี่แป้งใช่ไหมคะว่าทุกคนจะต้องช่วยกันกดนะคะหากไม่กดก็ไม่เป็นไรค่ะน้องๆก็ได้ point อยู่ดีนะคะน้องๆแต่ว่าน้องๆก็แบบมันจะไม่ได้โบนัสเพิ่มอีก 2,000 เพราะยืนจริงๆมันก็ยืนนานอยู่นะหากน้องๆช่วยกันกดแล้วมันเต็มหลอดมันก็ได้โบนัสเพิ่มไง รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเพราะมันต้องยืนนานก็เลือกเอาว่าอยากได้อะไรหูฟังยังไม่หมดนะคะน่ารักมากๆพี่แป้งได้แล้ว